เรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับช่วงเล่าขานครับคุณจรพันธ์ครับ
ค่ะวันนี้ช่วงเล่าขานนะคะเราไปพูดคุยกันถึงเรื่องการที่ไทยนั้นคุมเข้มหลังที่อนุญาตให้ผู้ป่วยต่างชาตินั้นเข้ามารักษาได้เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะคะพูดคุยกับนายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงค์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพช่วงเล่าขานค่ะ
วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินตู้ ATM จากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลเท่านั้นนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกด้วยการส่ง SMS มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ
ค่ะและในช่วงนี้ค่ะเราฟังข้อมูลก่อนนะคะท่านผู้ฟังเพื่อร่วมสนุกกับกิจกรรมด้วยการส่งคำตอบเข้ามาค่ะข้อมูลในวันนี้คือธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อเคหะเพิ่มยอด GSB Plus วงเงินกู้สูงสุด10ล้านบาทค่ะผ่อนนานสูงสุด25ปีเป็นข้อมูลกันนะคะฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อเคหะเพิ่มยอด GSB Plus วงเงินกู้สูงสุด10ล้านบาทผ่อนนานสูงสุด25ปีค่ะนี่เป็นข้อมูลนะคะให้กับทุกท่านร่วมสนุกกันด้วยการส่งคำตอบเข้ามาและช่วงนี้ค่ะฟังคำถามกันนะคะวันนี้ถามว่า ธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อเคหะเพิ่มยอด GSB Plus วงเงินกู้สูงสุดจำนวนเท่าไหร่ค่ะ
ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ
ข่าวประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้ค่ะเริ่มที่ธนาคารออมสินธนาคารออมสินร่วมโครงการ DR BIZ วงเงินร่วมการเงินร่วมใจธุรกิจไทยมั่นคงซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทยสมาคมธนาคารนานาชาติและสมาคมสถาบันการเงินของรัฐได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ธุรกิจที่มีหนี้กับเจ้าหนี้สถาบันการเงินหลายรายวงเงินรวมกันตั้งแต่50 ถึง 500 ล้านบาทค่ะมีศักยภาพแต่ว่าประสบปัญหาจากสถานการณ์เศรษฐกิจและได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ให้ได้รับการบรรเทาภาระหนี้ปรับปรุงโครงสร้างหนี้ด้วยกลไกในการจัดการหนี้กับสถาบันการเงินทุกแห่งได้อย่างบูรณาการซึ่งจะสามารถลดระยะเวลาการดำเนินการได้รวดเร็วขึ้นทำให้ธุรกิจสามารถฟื้นตัวได้ในระยะต่อไปค่ะ
ในโอกาสที่การท่าเรือแห่งประเทศไทยจะครบรอบการสถาปนา70 ปีนะครับในปี 2564 นี้นะครับการท่าเรือแห่งประเทศไทยจะดำเนินการจัดโครงการเพื่อเป็นการตอบแทนสังคม ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและตอบแทนและก็ขอบคุณพนักงานที่ทุ่มเทปฏิบัติงานให้กับองค์กรมาโดยตลอดนะครับโดยจะมีโครงการทั้งหมด 17 โครงการแบ่งออกเป็น 5 ด้านด้านที่ 1 คือด้านศาสนานะครับจะมีโครงการ 4 โครงการจะมีกิจกรรมประกอบไปด้วยการอุปสมบทพระสงฆ์ 71 รูปถวายเป็นพระราชกุศลแด่รัชกาลที่ 10 มีพิธีทอดกฐินและงาน 70 ปีการท่าเรือไทยชีวิตโคกระบือ ด้านที่2นะครับเป็นด้านการศึกษามีโครงการ 2 โครงการมีกิจกรรมประกอบไปด้วยกิจกรรม 70 ปีการท่าเรือส่งเสริมเทคโนโลยีสร้างเด็กดีทั่วไทยจะมีการนำเอาคอมพิวเตอร์ไปมอบให้กับโรงเรียนในบ้านเกิดของพนักงาน และกิจกรรม 70 ปีการท่าเรือส่งเสริมการศึกษาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านต่อมาเป็นด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับจะมีโครงการ 3 โครงการมีกิจกรรมประกอบไปด้วยกิจกรรมโครงการคนเก็บน้ำให้แผ่นดินกิจกรรมโครงการ 70 ปีการท่าเรือคืนผืนป่ารักษาปอดเมืองกรุงที่สวนศรีนครเขื่อนขันธ์และกิจกรรมโครงการ 70 ปีร่วมเติมกำลังใจปรับโฉมอาคารใหม่ให้ตำรวจท่าเรือ ด้านต่อมาด้านสุขภาพนะครับจะมุ่งสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนโดยรอบการท่าเรือและสังคมมีโครงการทั้งหมด 4 โครงการมีกิจกรรมประกอบไปด้วยกิจกรรมโครงการ 70 ปีการท่าเรือมอบรถตรวจเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่หรือแมมโมแกรมนะครับกิจกรรมโครงการ 70 ปีการท่าเรือเด็กสุขสันต์ดูแลฟันให้น้องและการจัดกิจกรรมเดินและวิ่งการกุศลการท่าเรือมินิมาราธอนและการแข่งขันเปตองการกุศลท่าเรือโอเพ่นรวมทั้งกิจกรรมสำหรับพนักงานโดยจะให้พนักงานทุกคนได้มีส่วนร่วมในทุกโครงการด้วยนะครับ
ในวันนี้ค่ะ 26 สิงหาคม 2563 การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือรฟม.เปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่ 2 สรุปผลการศึกษาของโครงการค่ะ งานศึกษารายละเอียดความเหมาะสม ออกแบบและจัดเตรียมเอกสารประกวดราคา โครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดนครราชสีมา สายสีเขียว ตลาดเซฟวันถึงสถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพบ้านนารีสวัสดิ์ โดยการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในครั้งนี้ เป็นการนำเสนอผลการศึกษา แนวเส้นทาง สถานี รูปแบบโครงการ และผลกระทบสิ่งแวดล้อม รวมทั้งมาตรการ การป้องกัน แก้ไข และลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมค่ะ ตลอดจนการดำเนินงานด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน ในกระบวนการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการ เพื่อให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับทราบผลการศึกษา พร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่างๆ เพื่อนำไปพิจารณาปรับปรุงผลการศึกษาให้มีความครบถ้วนสมบูรณ์ในลำดับต่อไปค่ะ
เช้าวันนี้นะครับวันที่ 26 สิงหาคม 2563 นะครับนายสมพรโสมบทรองผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยฝ่ายกฎหมายและกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับได้เป็นประธานในกิจกรรมการฝึกซ้อมป้องกันและระงับอัคคีภัยทางพิเศษกาญจนาภิเษกหรือบางพลีสุขสวัสดิ์และการสร้างชุมชนเครือข่ายเป็นมิตรกับทางพิเศษที่บริเวณลานกีฬาบางหญ้าแพรก อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับซึ่งมีชาวชุมชนร่วมพัฒนาหมู่ 17 ชุมชนสิทธิคุณธรรมขอไปครับชุมชนสิทธิธรรมคุณนะครับหมู่ 18 ชุมชนอยู่เจริญหมู่ 19 และชุมชนประชาร่วมใจหมู่ 20 เข้าร่วมกิจกรรมโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับได้มีการมอบถังดับเพลิงให้กับชุมชนร่วมพัฒนาหมู่ 17 ชุมชนสิทธิธรรมคุณหมู่ 18 ชุมชนอยู่เจริญหมู่ 19 และชุมชนประชารวมใจหมู่ 20 ชุมชนละ 10 ถังรวมทั้งสิ้น 40 ถังนะครับซึ่งการฝึกซ้อมในครั้งนี้เพื่อสร้างความตระหนักรู้และให้ความสำคัญในการสร้างเสริมหรือการเสริมสร้างสังคมในพื้นที่ใต้เขตทางและรอบเขตทางพิเศษให้เป็นสังคมที่มีคุณภาพนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าขานเรื่องของประเทศไทยเราคุมเข้มหลังจากที่มีการอนุญาตให้มีผู้ป่วยต่างชาติสามารถเข้ามารักษาตัวในประเทศไทยได้นะครับพูดคุยกับนายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงค์ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ก็คนไทยไม่ต้องตกใจใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่ต้องตกใจครับครับเรื่องนี้ก็ ผมคิดว่า กรณีเนี้ยผู้ป่วยต่างชาติที่เข้ามารักษาเนี่ยเป็นไปตามโครงการนะครับที่เราผ่อนปรนนะครับ
ครับ ครับ
เราทำระบบเรื่องของการที่เฝ้าระวังติดตามเป็นระบบปิดไว้นะครับ
ครับ
โดยตัวระบบเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ การ state quarantine หรือ alternative อะไรต่างๆที่นำคนเข้ามาสู่ระบบการกักกันนะครับและมีการตรวจสอบเพราะฉะนั้น
อืม ฮะ
อันนี้คือแสดงถึงระบบ สามารถดักจับได้นะครับ
ครับ
ได้ 100% ในระบบ
100% กับ
100% นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับไม่ต้องเป็นเรื่องที่กังวลอะไรทั้งสิ้นครับ
กับคุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยเรามีขั้นตอนยังไงฮะก่อนที่จะอนุญาตให้ใครเข้าหรือไม่เข้ามารักษาได้นะฮะ
ครับ คือเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นเนื่องจาก รัฐบาลนะครับสบคนี้ได้อนุญาตโครงการที่เราเรียกว่า Medical Awareness Program นะครับนะ
ครับ
อนุญาตให้คนไข้คนป่วยนะครับ หรือคนที่เป็นคนไข้ประจำของโรงพยาบาลในประเทศไทยแต่เป็นชาวต่างชาติหรืออยู่ต่างประเทศนะครับ ที่เขาจำเป็นต้องมารักษาเนี่ยเข้ามารักษาในประเทศไทยนะ
ครับ
ครับ ด้วยทั้ง มนุษยธรรมนะครับที่เขาต้องเป็นคนไข้ประจำอยู่แล้วรักษากับคุณหมออยู่อันที่สองก็
อ๋อรักษาอยู่แล้วอืม
เขารักษาอยู่แล้วครับบางคนอันที่สองก็ถึงไม่รักษาอยู่แล้วแต่มีความจำเป็นเพราะ
ครับ
บางประเทศรอบบ้านเราเขาไม่มีศักยภาพพอนะครับ
อืม
อันที่สามก็เป็นการเพิ่ม ก็เป็นการขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจนะครับของประเทศนะครับเพราะว่านอกจาก การรักษาทำให้เกิดรายได้แล้วเนี่ยผู้ที่เดินทางเข้ามาร่วมด้วยเนี่ย ให้มีผู้ติดตามได้เนี่ยก็มาใช้จ่ายในประเทศไทยเกิดรายได้นะครับอะไรต่างๆตามมานะครับ
ครับ
ก็ หลักการคืออย่างนั้นนะครับก็คือหนึ่งอนุญาตให้คนไข้แต่คนไข้เนี่ยก่อนจะเข้ามาได้เนี่ยจะต้อง ติดต่อกับโรงพยาบาลก่อนนะครับ ที่เข้าร่วมโครงการตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ครับ
แล้วก็โรงพยาบาลพิจารณาดูว่าเหมาะสมที่จะต้องรักษาแล้วก็เป็นคนไข้เก่าบ้างหรือเป็นคนไข้ใหม่ก็ตามแต่ว่า
อืม
เรารักษาได้อะไรนะเป็นโรคอื่นนะครับที่ไม่ใช่โควิดนะครับ
อ่า
แล้วก็โรงพยาบาลก็อนุญาต ส่งเรื่องมาที่กรมสนับสนุนนะครับ
<laughs> ครับ
กรมตรวจสอบแล้วก็ เห็นว่าเป็นคนไข้เข้าข้อกำหนดก็ให้โรงพยาบาลยืนยัน ความรับคนไข้ไป
อ่าครับ
คนผู้ป่วยก็ เอาเอกสารไปยื่นขอเราเรียกว่า COE Certificate of Entry นะครับคืออนุญาตให้เข้าเมืองได้ไปติดต่อที่สถานทูต
อืม
ในต่างประเทศนะครับ
สถานทูตไทย
แล้วครับสถานทูตไทยพอได้รับอนุญาตจากกระทรวงต่างประเทศเขาก็จองเที่ยวบินเข้ามาแล้วก็แจ้งโรงพยาบาล
ครับ ครับ
อันนี้คือขั้นตอนก่อนจะเข้ามานะครับ ให้เห็นว่าพอเข้ามาโรงพยาบาลก็ไปรับแล้วเข้ารับเข้าสู่โรงพยาบาลไปกักกันตัวรักษาโรคแล้วก็ป้องกันต่างๆ
อืม ครับ
อันนี้โดยระบบนะครับ ก็เห็นว่าเป็นระบบที่มีการนัดหมาย แล้วก็ข้อสำคัญอีก 3-4 ข้อที่ต้องกำหนดว่าจะต้องทำก็คือ 1 72 ชั่วโมงเนี่ย ก่อนมา ประเทศไทยต้องตรวจว่าไม่มีโควิดนะครับด้วย RT-PCR ซึ่งเป็นระบบพื้นฐานไอ้ standard นะครับ
ครับ
เพื่อยืนยันว่าไม่เป็นโรคโควิด -19 นะครับ
ครับ
อันที่สองก็ ต้องมี แสดงรายได้แสดงว่าจะพร้อมจะจ่ายทั้งค่ารักษาพยาบาลค่าอยู่ในเมืองไทยอะไร
อืม
14 วันนะครับเพราะเรากักเหมือนกับ state quarantine เลย 14 วัน
อ่า
ไม่ว่าท่านมารักษาแค่วันเดียวท่านก็ต้องถูกกักตัว 14 วันนะ
อ่าครับ
ครับ ครับอันที่สามก็คือ ต้องมีกรมธรรม์หรือว่ามีหลักฐานว่าถ้าหากท่านเป็นโควิด ต้องมีกรมธรรม์ที่คุ้มครองที่จะพร้อมจะจ่ายสำหรับโควิด นะครับในอัตราในกรมธรรม์ประมาณ 100,000 เหรียญสหรัฐนะครับ
ครับ
ไอ้ตรงนี้ก็ให้เห็นว่าไม่เป็นภาระกับประเทศไม่เป็น
อืม
เขาจ่ายเงินเองโรงพยาบาลพร้อมจะต้องรับนะครับครับอันนี้ เป็นเงื่อนไขของคนไข้ก่อนเข้ามาในประเทศครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ เราก็กำหนดกลุ่มคนไข้ไว้ว่าต้องเป็นคนไข้ที่ มีความจำเป็นแต่ว่าก็ ไม่ใช่โรคที่ต้องใช้ทรัพยากรที่
อ่าฮะ
จะนำไปใช้รักษากับคนไข้โควิดในประเทศไทยนะครับ
ครับ
เช่นไม่ใช้เครื่องช่วยหายใจ ไม่ได้ใช้ ห้องความดันลบอะไรต่างๆนะครับเพราะว่า
อืม
เราต้องเตรียมการระบบพื้นฐานไว้สำหรับประเทศไทย
อ่าสำหรับโควิด
นะครับ แล้วก็เลือกคนจากประเทศที่มีกลุ่มเสี่ยงน้อยๆนะครับเป็นหลักนะครับแต่ก็อาจจะมีบางคนที่มีความจำเป็นนะครับ
ครับ
ถึงแม้เป็นประเทศปานกลางถ้ากระทรวงต่างประเทศเห็นควรนะครับ
อือฮึ
บางประเทศก็มีความสัมพันธ์กับเราเป็นพิเศษอะไรเนี่ยแล้วก็เป็นลูกค้าประจำครับ
ครับ
ก็ ก็ถ้ากระทรวงต่างประเทศอนุญาตก็เข้ามาสู่ระบบได้ครับครับ
อืมครับซึ่งระบบนี้เรามั่นใจขนาดไหนคุณหมอว่ามันจะไม่มีปัญหาเพราะว่าเคยมีเคสของกาตาร์ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
มีครับมีเคสแต่เคสนั้นเนี่ยก็คือเป็นเคสที่เข้ามาสู่ระบบ
กับ
คือพอคน การตรวจที่ต่างประเทศใน72ชั่วโมงนะครับต้องไม่เจอ
ไม่เจอ อ่าครับ
แต่พอมาประเทศไทยปั๊บ เป็นระบบปิดรถโรงพยาบาลไปรับพอจนเข้าโรงพยาบาล ในโรงพยาบาลก็จะมีมาตรการที่เข้มก็คือต้องแยกคนไข้กลุ่มนี้
อืม
ออกเป็นห้องกลุ่มแยกนะครับเป็นวอร์ดแยกนะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องมีการตรวจโควิดอีก3ครั้งนะครับ
อีก3 ครั้งอืม
ครับ ก่อนตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลเลยแล้วหลังจากรักษาไปแล้ว7วันแล้วก็ก่อน14วันก่อนจะ ครบการกักกันโรค ถ้าพบโรงพยาบาลแห่งนั้นต้องรับผิดชอบในการรักษาต่อไม่ไปรบกวนโรงพยาบาลภาครัฐอื่นๆต่อครับ
ครับ อืมครับ
เพราะฉะนั้นก็เห็นว่าระบบเนี้ยก็เป็นระบบปิดแล้วก็ คนไข้ที่พบเนี่ยก็พบในระบบแล้วก็เราตรวจพบเองแล้วก็เข้ารักษาต่อ
อ๋อ
ให้เห็นว่าระบบมันมีประสิทธิภาพ
ครับ
ป้องกัน ไม่ให้ออกไปแพร่กระจายข้างนอกนะครับ
อืม
แต่ที่ถามว่าระบบนี้ถามว่าทำไมตอนตรวจ72ชั่วโมงไม่เจอนะครับ
อืม
แล้วมาเจอตอนวันที่มาที่เราแล้วเนี่ยวันซึ่งจะตรงวันที่ 4-5 อะไรเนี่ยตรงนี้ผมก็คิดว่ามันมีหลายเหตุผลนะครับตั้งแต่ว่า บางครั้งมันอาจจะติดเชื้อแต่ว่า
ไม่แสดงออก
มันช่วงแรกๆมันยังไม่แสดงเราพบอยู่นะครับว่าช่วงแรกๆของระยะฟักตัวบางทีการตรวจอาจจะยังไม่ ไว
อ๋อเป็นช่องได้อืมอืมครับครับ
ใช่ไหมครับ ก็จะเหมือนกับคนที่ alternative state quarantine ของเราที่
ครับ
ตรวจครั้งแรกไม่เจอแต่บางทีไปตรวจเจอในครั้งที่2ก็มีใช่ไหมครับถ้าเรา
ฮะ กรณีล่าสุดนี่ฮะ
ครับเพราะฉะนั้นแล้วก็รวมทั้ง เรื่อง มาตรฐานของแลบของประเทศต่างๆด้วยนะครับผมคิดว่าเพราะฉะนั้นแต่ให้เห็นว่า
ครับ
ระบบเรานี่ มีความมั่นใจว่าไม่มีเล็ดลอดออกไปข้างนอกก็ยังอยู่ในระบบปิด
อืม
closed system ที่เราเฝ้าระวังอยู่นะครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้น
แม้ว่า เราจะคัดกรองก่อน 72 ชั่วโมงแต่มันก็มีสามารถพบได้แต่พบแล้วเนี่ยให้เรา เรียกว่า เอาเขาให้อยู่ในระบบ
อ๋อ
ที่เราคุมแล้วก็รักษาต่อไปนะครับครับ
ครับ เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่าพบแล้วทำยังไงต่อ
ครับก็พบแล้วก็ โรงพยาบาลเขาให้การรักษาแล้วก็โรงพยาบาลนั้นที่รับผู้ป่วยคนนี้ก็เป็นผู้รับผิดชอบไม่ส่งต่อไปโรงพยาบาลภาครัฐอื่นนะครับ
ครับ อืม
ไม่เป็นภาระ แล้วค่าใช้จ่ายผู้ป่วยก็จ่ายเองนะครับ
อืมครับอย่างนี้มันจะมีเป็นมันจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งไหมครับสำหรับคนที่
ครับ
เนี่ยผมถามเผื่อนะคุณหมอต้องคิดว่าเราคงต้องหาเจอนะว่าคนที่คิดว่าอาจจะเป็นโควิดหรือว่ามีเชื้ออยู่แล้วพยายามจะลักลอบเข้ามารักษาในประเทศไทยเนี่ยคุณหมอ
ผมคิดว่า
ยากนะ
ยากอะเพราะว่า ถ้าเขารู้ว่าเขาเป็นโควิดเนี่ย
ครับ
ตอนตรวจแบบ72ชั่วโมงถ้ารู้ว่าเป็นแล้วเนี่ยตอนแลบ72ชั่วโมงก่อนมามันจะ positive แล้วนะครับเพราะว่ามันต้องมีอาการมันต้องมีถ้าเขารู้ว่าเขาเป็นแล้วเขาจะมารักษานะครับเพราะว่า
อ๋อ ไม่ได้ละ
มันก็ตั้งแต่ต้นทางแล้วฮะไม่ได้
ครับ
ครับ ผมคิดว่า เพราะฉะนั้นประเด็นนี้มันคงเป็นว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเขาติดเชื้อนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งมันไม่มีอาการนะครับ
อืม
อันนี้ก็เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยู่ในระบบที่เราควบคุมได้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคิดว่าครับ
กับ กับแม้แต่บางทีแบบเป็นข่าวออกมาว่าเป็นโควิดปุ๊บนี่เอาเลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาใหญ่โต
ครับ ผมคิดว่าก็จะเหมือนกับ alternative state quarantine ที่เรารับคนไทยกลับมาครับก็จะพบว่ามีคนไทยชุดหนึ่งก็เป็น
กับ
มีผลโควิด positive นะครับแต่ไม่เป็นไรที่มันอยู่ในระบบผมคิดว่าระบบแบบนี้ประชาชนไม่น่าจะกังวลเพราะว่า
อืม อืม
มันอยู่ในระบบ ไอ้ระบบที่ ช่วยกันระวังก็คือ
กับ
ที่มานอกระบบนะครับมาตามเราไม่รู้มาชายแดนมาอะไรอย่างนี้นะยกตัวอย่างนะครับ
อ่า
เพราะว่าพวกนั้นมันจะไม่ผ่านกัน
เราไม่รู้เลย
ตัวไม่สกรีน
อืม
ผมว่าระบบที่เราออกแบบไว้เนี่ยรองรับมาแล้วกรองมันได้จับดักจับเชื้อได้แทบจะ
ครับ
100% นะครับ
อ๋อครับคุณหมออย่างกรณีกาตาร์เนี่ยนะฮะพอเราเจอเสร็จปั๊บเนี่ยอันดับแรกเราจะต้อง
ครับแต่ ฉีดนะครับ
บล็อกคนที่เป็นบุคคลใกล้ชิดก่อนเลยไหมฮะหรือยังไง
บุคคลใกล้ชิดเขาที่ตามมาด้วยกันเนี่ย
ครับ
ก็ถูกควอรันทีนอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
ถูกกักตัวอยู่ในโรงพยาบาลด้วยนะครับ อยู่ในห้องที่อยู่ในส่วนแยก
ออกไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว14วัน
แล้วก็ดู การท่วงไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อครับ
แล้วเขาก็มีการตรวจโควิดในหลักการเดียวกัน
ครับ
ในเบื้องต้นปรากฏว่าเรามีการตรวจแล้วยังไม่พบนะครับ
ครับ
ครับ
ครับหมายถึงว่าต่างถ้ามากัน5คนก็ต่างคน5ห้องไปเลยถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่
5คนคือต่างคนต่างอยู่ไม่มีการพบปะสังสรรค์กันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเป็นคนใดคนหนึ่งปั๊บเนี่ยก็จะต้องอยู่ในห้องนั่นแหละ
ใช่ใช่
แล้วก็ง่ายหน่อยในการที่จะ control ตรงนี้ไป
ครับเพราะฉะนั้นในระบบ
อ๋อ
control ได้อยู่ครับครับ
ครับครับไม่ได้หมายถึงว่ามากันคนป่วยคนเดียวอีก5คนสังสรรค์กันสนุกสนานเฮฮาไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ
ไม่ใช่ อีกห้าคนนี้ต้องถูก quarantine ในโรงพยาบาล
จนกว่าจะพ้นแล้วถ้าคุณจะเที่ยวต่อก็เรื่องของคุณแล้วแต่
ใช่ครับใช่ตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์เพราะว่าผมคิดว่ากลุ่มที่มาก็จะเป็นคนที่
อ๋อ ครับ
มีกำลังที่จะไปจ่ายแล้วก็ จับจ่ายซื้อของในประเทศเรานะครับ
ครับ
ครับ
อืมครับแม่ฟังคุณหมอแล้วอยากจะถามเรื่องค่าใช้จ่ายเหลือเกิน7หลักเลยไหมฮะหรือขึ้นหรือเกิน
<laughs> ผมคิดว่าแล้วแต่สภาวะของเขานะครับแล้วแต่โรงพยาบาลที่เขาไป
แล้วแต่เคสด้วย แต่ ฮะเอาเป็นว่าต้องกระเป๋าหนานะเอาง่ายๆคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยคงมาไม่ได้หรอก
ใช่ใช่ก็ผมคิดว่าเป็น กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ทำให้ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนะครับครับครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อไปอันนี้เผื่อไว้ก่อนนะครับเผื่อว่าเดือนหน้าเดือนตุลาคมอาจจะมีการ เริ่มผ่อนคลายอะไรออกมาบ้างเนี่ยไอ้มาตรการเหล่านี้ที่ออกมาเนี่ยเราต้องมั่นใจก่อนไหมคุณหมอในภาคของสาธารณสุขเราว่าเราสามารถรับมือได้ฮะ
ใช่ครับใช่ถ้าเป็นระบบอย่างเงี้ยก่อนเราจะ launch ระบบอย่างเงี้ยนะครับ medical program ก็เราก็ test ระบบดูแล้วก็ดู โครงสร้างพื้นฐานของโรงพยาบาลเอกชนนะครับ
ครับ
ดูระบบเขาว่าพร้อมรับไหมนะครับ
อืม
แล้วก็ข้อตกลงร่วมกันนะครับว่าเราก็ช่วยกันนะครับ ทุกคนต้องช่วยกัน เขาก็ต้องดูแลคนไข้ที่ไปที่เขาไม่ให้ออกนอกระบบนะครับและเราก็
ครับ
ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่รับผิดชอบประเทศร่วมกันนะครับ
อืม
ครับ
อย่างนั้นดีกว่าเพื่อความสบายใจนะครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับ
ครับ ได้ครับได้ครับ
ครับสวัสดีครับนายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงค์นะครับอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับคุณจตุพันธ์ก็ไม่ต้องกังวลนะฮะ
อ่า เขาก็มีอะไรนะวิธีการ
วิธีการ
ในการดูแล
ครับ
นอกจากว่าที่จะออกมาตามเส้นทางที่นอกเหนือจากที่เขาวางมาตรการนั้นไว้
ใช่ คือถ้าเป็นสภาวะปกติเนี่ย
ค่ะ
นัก คนป่วยชาวต่างชาติเหล่านี้เนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยเขาจะไม่เพ่นพ่านที่ไหนเราก็จะอยู่ในที่
ค่ะ ที่จัดเตรียมไว้ให้อ่ะ
แถวแถวเนี่ยแถวแถวเพชรบุรีตัดใหม่แถวสุขุมวิทอะไรพวกนี้
เขาเขาจะมีที่อยู่ของเขา
ถึงขนาดที่ว่าบางโรงแรมเนี่ยไปปลูกหรือว่าไปสร้างโรงแรมที่พักให้แล้วก็มีแต่ภาษาของเขาเลยนะ
เป็น
ซึ่งเราอ่านไม่ออก
<laughs>
<laughs> เราก็ไม่รู้เขียนว่าไงแต่ว่าเขาจะมาอยู่กันยาวกว่าจะผ่าตัดเสร็จนะครับกว่าจะพักฟื้นกว่าจะไปเที่ยวต่ออะไรทำนองเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เยอะค่าใช้จ่ายเยอะมากแต่ว่าเราคนธรรมดาทั่วไปคงไปไม่ถึงจุดนั้นนะครับเพื่อความสบายใจเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าขานเราไปเฉลยคำถามนะครับคุณจตุพันธ์ครับ
ค่ะสำหรับคำถามวันนี้ที่ถามไว้นะคะธนาคารออมสินค่ะนำเสนอสินเชื่อเคหะเพิ่มยอด GSB Plus วงเงินกู้สูงสุดจำนวนเท่าไหร่คำตอบคือ10ล้านบาทค่ะ
กลับไปใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรนะครับวันพรุ่งนี้ครับกลับมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ